อืม อือหือ อือหือ จ้า กัดโหดมากเลยตัวนี้นะฮะใสสวยครับผม น่าจะมีสักประมาณ สี่ขีดห้าขีดครับผมกัดเป็นกบยางฮะนี่ฮะ ปลาไซส์เดียวกันหมดเลยนะฮะ ไซส์กำลังดีเลยครับผมน่าจะมีสัก สามขีดครับผมเนี่ย เต็มปากเลยครับผม ไซส์สวยครับผม น่าจะมีสักประมาณ สี่ขีดห้าขีดได้ครับเนี่ย เต็มปากเลยครับผมเนี่ย สวัสดีครับผมสวัสดีนานานักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านครับผม พบกับผมเช่นเคยฮะนาเป่าฮะ วันนี้ก็พาออกหมายตกปลาช่อนอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็พามาหมายบ้านนาน้อยฮะเป็นหมายที่ไม่ได้มาเลยฮะช่วงนี้ คือปีที่แล้วนี่คือมาเกือบทุกวันครับผม ปีนี้ไม่ได้ค่อยมาเลยฮะหมายนี้ หมายก็จะเป็นข้างหลังครับผม เป็นนาน้ำท่วมครับผมช่วงนี้ก็แห้งไปแล้วเขาก็เริ่มจะทำนาปังกันแล้วครับผม หมายก็ค่อนข้างจะรกนะครับผม ถ้ารกก็จะใช้กบยางฮะเคาะๆเอาครับผม เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับผมว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับผม จะหมานหรือไม่หมานครับผม ถ้าไม่หมานก็จะย้ายหมายไปอีกเรื่อยๆครับผม ไปครับไปลุยกันครับผมไปครับ อือหือ ตัวแรกครับผม ช่อนปอก นี่ครับผม ไม้เดียวแล้วครับผมตีไปตรงที่มันอยู่พอดีฮะ ใช้กบยางเคาะๆครับผมตามช่องครับผม เดินมาแป๊บเดียวครับผมโดนเลยฮะ ลุยกันต่อครับผม อืม ขึ้นมา สวยครับผม กัดโหดมากเลยตัวนี้นะฮะใส่สวยครับผม น่าจะมีสักประมาณ สี่ขีดห้าขีดครับผมกัดเป็นกบยางฮะนี่ฮะ วัดสวนเลยแรงเยอะเลยฮะตัวนี้กัดยางโหดครับผมตกใจมันเลยเมื่อกี้ นี่ครับผมเต็มปากครับ เดี๋ยวลุยกันต่อฮะ อืม โอ้โห คันเบ็ดรุดมือพอดีครับผม นึกว่ากล้องดับ คันเบ็ดหลุดมือกระแทกกล้องนะเมื่อกี้ นี่ครับผม ช่อนไซส์ดีอยู่ครับผม กบยางฮะก็เคาะตามช่องไปเรื่อยๆครับผม หมายอย่างสวยเลยครับผมแต่ปลากัดยากมากครับผม ส่วนมากจะเป็นกระสูบมาที่ไล่กัน แต่ปลากระสูบมีเยอะมากเลย นี่ฮะ ตัวที่สามนะครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อฮะ อือหือ งัดบินมาเลยครับผม เต็มปากนะตัวนี้ นี่ครับผมตีไปตีมามากัดจนได้ครับผมเต็มปากเลย ไซส์ดีเลยฮะตัวนี้ นี่ครับผม ช่อนป่าบัวครับผมเคาะๆไปเรื่อยก็ออกมากัดเลย ตัวที่สี่แล้วฮะ สุดยอดครับผม อือหือ รอดักที่ใกล้ๆเลยฮะ ไซส์สวยครับผมปลาไซส์เดียวกันหมดเลยนะฮะ ไซส์กำลังดีเลยครับผมน่าจะมีสัก สามขีดครับผมเนี่ย เต็มปากเลยครับผม นี่ครับ ไปลุยกันต่อครับ อือหือ ใสสวยครับผม น่าจะมีสักประมาณ สี่ขีดห้าขีดได้ครับเนี่ย เต็มปากเลยครับผมเนี่ย ตอนแรกนะกัดไม่โดนครับผมกัดอย่างโหดเลยแหละ นะฮะดักรอใกล้ๆแล้วครับผมย้ำไปย้ำมากัดจนได้ฮะ สุดยอดครับผมไซส์สวย เดี๋ยวลุยต่อครับ อือหือ มัดบิน ชันครับผม ไซส์กำลังดีเลยเต็มปาก นี่ฮะ ตีย้ำๆเรื่อยๆครับผมเนี่ยไซส์นี่ว่าสวยแล้วครับผมแถวบ้านผมอะ หลบลมครับผมตี แดดร้อนมากแล้ววันนี้ เดี๋ยวลุยกันต่อครับ วัดบินนี่นะครับ นี่ฮะ ปลาช่อนครับผมใส่กำกำลังดีเลยครับผมเต็มปากตามขัดอยู่หลายไม้เลยฮะกันไม่โดนสักที สุดยอดครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อ อืม ช่อนปอกอีกแล้วครับผมนี่ฮะ เต็มปากเลยครับผม ย้ำไปย้ำมากัดจนได้ครับผม ไม่รู้ตัวที่เท่าไหร่ครับผมเนี่ยเต็มปาก สุดยอดครับ